บอกว่ามันอัพตามเวลเราค่ะ
อ๋อโอเคครับ King Station ขออนุญาตไปดูก่อน
ระเบิดกัดก่อน
อ๋อสามหมื่นหกขยับจริงด้วยจำได้ที่แล้วมันสองหมื่นแปด
เพิ่มปืน
King อ่ะจะเป็นดันที่อ่อนที่สุดนะ
เท่าเดิม
ขยับแล้วทุกคนตอนนี้เป็นสามหมื่นหกพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด
อืม
กดไปใช่ไหมปะ
ใช่เข้าไป
ยังครับ
เพราะสัปดาห์นี้มันอัพเวลแล้วอะ
แล้วเดี๋ยวไว้ป้าก็ได้ป้าเอาป่ะ
น่าจะไม่หมู ไม่หมูเท่าไหร่
วันนี้แล้ว เฮ้ยสองวันเราจะได้ใส่เสื้อเอ้ย ใส่อะไรถุงมือ
ถุงมือน่าจะแพงขึ้นอีกอะเดี๋ยวต้องซื้อวันนี้เลยวะ
ยังไม่ทำออฟม่วงเลยค่ะ
อ๋อเสร็จ ไม่มีเวลา
กินบัฟ
ค่อยกินกันเลยพี่เติมกระสุนก่อน
เติม สิบห้าบาท
ไป พร้อม
กดกดเลยพี่
กดเลย
ข้างเขาอ่ะ
ดูว่าพลังอย่างเราจะผ่านไหมแต่มีตัวแบกอยู่ผ่านอยู่
เอ้ย
เกลียดที่สุดค้างคาว
แรงมาเยอะกันอยู่พี่ไล่ๆกันอยู่ สามหกสามเจ็ดสามแปดเนี่ยไหวอยู่พี่
ตัวเลียเปิดเฮ้ยอ๋อเราหาผสมนึกว่าได้ของดี ใครจะไปทางขวาไปกับพี่มินละ
หนูมาแล้วค่ะ
เอาไปคนเดียวใช่ไหม
ผมมาซ้ายมาซ้ายก็ได้
พี่มินจะแบกคนเดียวไป let's go ค่อยๆเคลียร์ไป
ต้องต้องเคลียร์อยู่ข้างนอกค่ะเพราะว่าซอมบี้ล่อซอมบี้ออกมา
เอาเฮ้ยโล่ง
พี่มินไปกดเลยกดได้ปะ
แต่นึงพี่ไอ้
ลุงกดเลยค่ะ ลุงเคลียร์ซอมบี้แล้วก็กดเลยค่ะ
โอเค
เดี๋ยวหนูเคลียร์ข้างนอกมาละบอส
สู้ๆ อุ้ยเกือบรุ่นรุ่นลั่นรุ่น
ปืนเกมมันแรงจังวะ
go
<laughs>
ปืนแทบแม่งไม่แรงเลยเนี่ย
เหลือฝั่งไหนฝั่งนู้นเหรอ
ไปตรงไป
ฝั่งฝั่งนี้มีสองอะพี่
อ่ะฝั่งนู้นมีสองจุด
ใช่ฝั่งซ้ายมีสอง
ไอ้พวกเองยิงกันเยอะจังวะเฮ้ย ดีดได้ไง ขยันเก็บระหว่างทางจริงๆ
ดาเมจ ดาเมจกระชูดพี่แต่เราเปิดมันจะโดนยิงตีฟรี มันตบแรงมาด้วยอ่ะ อืม
แต่หมอนี้มันเก็บเวลมาเวลห้า แปดห้าแล้ว
นำเลยพี่ตัวบัคเซิร์ฟ
ลุงลุงออกมานี่ลุงออกมานี่ลุงออกมานี่
นี่นะไม่เอา
มาแล้วบอสมาแล้วค่ะ
กัดก่อน
หืม
พี่มิ้นโดนมันอ่ะกัดก่อน <laughs> เหมือนจะวืดนะเรา
ตาย
ต้องบอกว่าไอ้ยันเช้า ชอบเช้าอะไรไอ้ยันเช้า
พี่มิ้นเกาะหายแล้วแป๊บเดียว
อืม ก็ค่าพลังเป็นสีแดงไงพี่มิ้นสีแดงไหมลุงแดงอ่ะลุงสามพันห้ามันสามหมื่นหกกว่า ถ้าสามหมื่นเจ็ดน่าจะปลอดภัย
ผมขาวจั๊วะ
เออ
หืม
กว่า ก็จะกลับมาใช้คูณสองไม่ได้เปลี่ยนเลย เปลี่ยนเลยแล้วกันเปลี่ยนได้ป่าวะได้แหละตรงนี้
อย่าไปเที่ยวกันชนเข้าเข้ากันชนเล็ก
เฮ้ย
ไม่มีใครให้ด่า
เมื่อก่อนติดคูณสองแต่ว่าถ้ารูดคนมันต้องใช้คูณหนึ่ง
<laughs>
อืม ผมคูณหนึ่งทุกสถานการณ์เลย ไม่ว่าจะเป็นรถเสบียงอะไร
โอเคมันรอดให้เก็บได้ก็ดีเท่าไหร่เลย วนแบบนี้ นี่ก็ได้งวดสองงวดก็หมดแล้ว
มันเฮ้ยมาแล้ว อุ๊ยลาก่อน
ยังจะลดอีกเลย นี่มันราคามันก็ พอได้แล้วนะ ถึงก็ได้นิดน้อย
แต่ว่าทุกสัปดาห์ที่เรา level up ดันก็จะยากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมถ้า
ใช่
ใช่
เราไม่ดัน ซี พี ตามมันทำให้เราเล่นเล่นไม่หนุกอะเล่นยากขึ้นอะ
อืมผมเห็นในกลุ่มเขามีคนบอกนะ
ใช่ไหม
ไม่ดันซีบีแข่งกับใครก็จริงแต่ว่ามันต้องดันซีบีแข่งกับมอนไง
ใช่มันต้องดันด้วยใช่แข่งกับ monster นี่แหละแข่งกับ พี วี อี นี่แหละ
ใช่
ไม่งั้นคุณจะเล่นไม่สนุกอะ
เราแต้มไม่ถึงก็ไม่ไหว
ไปที่ไหนก็โดนตบแรงอะ
ใช่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยมาแล้ว พ่อหนุ่มแครี่
ได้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 
พ่อหนุ่มแครี่
ว้ามันจะตีหนูมันจะตีหนู
ใครตี
อ้าย
สวย
เฮ้ยพี่บิ๊กเหรอ
ปล่อยตีครับปล่อยตีครับปล่อยตีครับปล่อยตี
มีมีอันนี้หมดแล้ว
ก็วิ่งด้วยหนูวิ่งหลบแล้วนะ
เจ๊จะเบอร์เจอยู่ข้างหน้า
ผลประโยชน์ไม่ลงตัวล่ะ โดนพี่บิ๊กทุบ
เจต้องลงมาดูก่อน ไม่มีหมดแล้ว อันนี้มาอันนี้มาเกลือใหม่มีดิ
โดนพี่บิ๊กทุบ
ที่นั้นเข้ามาซื้อไปแล้ว อย่าอย่ามารวมกันนะ เดี๋ยวมึงห้าไม่เจอ ครับ สิบสี่บาท
นี่เป็นคลิป King Station คลิปแรกเลยเนี่ยเพราะไม่เคยทำคลิปนี้ลงเลย
เอ๊ะก็มาไกลนะ
อืม
เออ กี่ทุ่งเอากี่ทุ่งเนี่ยเอากี่ทุ่งเนี่ย
มันนับช้าแท้
อืม
นะ
เพิ่มทีละหนึ่งทีละหนึ่งเองอ่ะ
แปดสิบเจ็ด
เฮ้ยพี่หัน
เออ
<laughs>
เข้าใจว่ามัน
เฮ้ย
เฮ้ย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 
สั้น
โอ้โห
โอ้
ปล่อยของที่สาธารณะเหม็นว่ะเอาไป เฮ้ย
ท่ามกลางสมรภูมิรบพี่
มานั่งอื้ออะไรตรงนี้ทุกคนคนดูคนดูครับช่วยกันกดแบนตัวละครคนนี้ทีฮะ
นั่นแหละตามนั้น
เราก็ต้องปลดปล่อยค่ะ
มิ้นท์ชบู ตายแล้ว ขี้ในสำนักงานด้วย โอ้เหม็นโชว์ตูดล้างปะเนี่ย
น้ำไม่มีค่ะ
ตายตาย
กระดาษเช็ดเลยเมื่อกี้
เอาหนังสือพิมพ์เก่าเช็ดค่ะ
เก็บระเบิด โอ้คุณผู้ดูดูนะครับนิสัยไม่ดีเลย อ่ะลงไปแล้ว
เขาทางไงว่า
ซอมบี้นี่เวลเยอะกว่าเราอีกลุง
<laughs> แค่คืนเดียวมันอัพมาห้าเวลอ่ะ
ใช่
มันออนทั้งวันเลย มันหลับมันนอนไหมเนี่ย
อ้าวพี่ข้างหลังพี่อ่ะกล่องอยู่ข้างหลังพี่ใช่ไหม
ไหนวะ ไหนอ่ะ
นู่นลงไปตรงนู้น
อ้าวไม่อยู่นู่นน่ะ
ตรงจุดเลยไปตรงจุดก่อน
อ๋อไม่ได้ทัดจุดมันนะโอเค
ใช่กล่องไม่เกิด
ก็ว่าแล้วจุดไม่เกิด เอาออกทางเกมนี่หว่าโถ
เอ๊ะมินเก็บกล่องครบ ขึ้นข้างบนพี่
ได้ลุง
Let's go
แล้วล่างห้าบนห้า
อืม
พลังงานเบิร์ด
เป็นยังไงพี่อย่าเพิ่งมาครบนะ ทำไมล็อกกีตาร์หมดอ่ะ
เอ้า
อืม
มีอะไรทับเปล่าบ้าเหรอสามสิบนาทีหมดเหรอ ไม่ใช่แล้ว บั๊กอะไรหรือเปล่า
อ่ะเห็นมาละ
มาขึ้นแล้วค่ะ ถึงซอมบี้กำลังนะ
ให้เข้าคัดก่อน
ฉากนี้เหมือนวอร์ซีจัด
เหมือนจริง
ๆวอร์ซีอุ้ยแครี่มา หนุ่มแคลรี่ ระวังหลังด้วย
อื้อหือ
ยังมีสายฮิวพี่อย่าไปกลัว
นิวนี่แหละจะตายก่อน
แคลรี่ตายแล้ว
พี่กิน damage มันซอมบี้ยังพี่
กินละกินละ
มินมินเดินมาหลังซอยอยู่
มินมินมิน
ไหนเนี่ยมันอยู่ไหนโอ้มันอยู่นู่น
ก็บอกว่าข้างหลังไง มันอ้วกแล้วตายซะไอ้น้อง
พี่อ่านหลังเข้า
แล้วพี่พุงโตไปไหนแล้วล่ะ
เออไอ้พุงโตอ๋อพุงโตตายแล้วเหรอ
ตายแล้วพี่ พี่พี่ฮิวก่อนพี่พี่ฮิวตัวเองก่อนพี่
อ๋อฮิวตัวเองเหรอ
นี่หกวง เอ้ยพุงโตตายไวจัง
ผมซัดเรียบเลยห้าสิบนัด
ของแท้
นี่แหละ ซี พี สูงก็ดีนะลุงพวกอย่างเงี้ย
เอ้าเกตลิงผมมันออฟนั่นไงยิงซอมบี้อ่ะ
เออ อ๋อโอเคยิง
ไม่ได้เน้นเจาะเกาะเลยอ่ะ
แรงเข้าไปอีก ไอ้ตรงนี้มันตั้งใจหรือบั๊กครับ จี เอ็ม ถ้าดูคลิปผมก็ฝากด้วยนะ ไอ้เนี่ยที่มันไต่งองแงกเป็นตะขาบเนี่ยมันตั้งใจหรือบั๊ก ผมก็ลืมถาม
เหมือนหลอดเลือดจะบักนะพี่แต่ว่าพอมันยิงครบ damage มันก็ตายเหมือนกันนะ
อืม
ผมแนะนำระเบิดไฟพี่ปาทีเดียวอ่ะ
เบบี้เบิร์น
อืม
อืม
จะลงก็ขี้เกียจขึ้น
อยู่บนเลยพี่
หมดยัง
เรียง
ไม่ไม่หมดนะ ค้างอยู่ข้างบนปะ
มันอยู่ไหน
ฝั่งนู้นนะเกมมีข้างหน้า
ยังไม่หมดอีก อยู่ไหน
ไม่มีฝั่งเนี้ย
อ้าวเฮ้ยอ๋อเนี่ย
อ่ะหมด
มาแล้วพี่
กว่าจะมา
แล้วค่ะ
เซิร์ฟหน่วงนิดนึง King Station Level แปดสิบห้า
งวดงวดที่แล้วใครมาโยนตอนเช้าว่าหลับไม่รู้เรื่อง
เอาพี่มิ้นมาเออรับอาหารว่ะ
เฮ้ยเอาว่ะเขาจะเอาแซงผมว่ะ
<laughs>
เขาจะแบบ number three ไม่ได้เขาจะเป็น
กินไปงั้นแหละลุง
number one
แสงไม่ได้หรอก
อ่ะเดี๋ยวให้พี่มิ้นยิงคนเดียวเลยเรา support ฮิว
ได้
อ้าวที่ซ่อมปืนแพงลุง
อ้าวเหรอ
โอ้โห
ว้าทำไมเลี้ยงผมล่ะผมผิดอะไรอ่ะ
ว้ายว้าย
เขาจัดจอนเอ้ามันโยกหลบผม
โอ้ยทุบใครนี่ทุบใครนี่ บักอาร์ตไปตรงนู้นบักอาร์ต
ยิงหัวแรงสุดใช่ไหม
ใช่พี่ เฮ้ย
โอ๊ย นั่งหงายเลยอะ
นี่ต้องหลบพี่ นี่ต้องหลบสี่ทีไม่ถึง
อืม
กัดก่อนพี่มิ้นกัดก่อน
เฮ้ย โดนดอกหนึ่ง
ผมเปี้ยงไปแล้ว ว้า
โอ้ยพี่กัดก่อน
ก่อน
อืม
พี่มิ้นพี่มิ้นพี่มิ้นจริงหลอดแล้วพี่
ตายใครตาย
เออของเขาของเขา
<laughs> ใครเป็นไรอ่ะ
เขาสั่น
มันยืนแอคไงไม่ไม่ถ่ายรูปหรอกนะ
โอ้ย
ซัดที่หัว เออไม่เท่าไหร่นะขยับมา
อะไรอ่ะยังไม่ทันได้ยิงเลยเจอกระสุนแค่นี้ตายแล้วเหรอ
จากสองหมื่นแปดเป็นสามหมื่นหก โอเคงั้นก็ประมาณนี้กันนะครับกับดันคิงสเตชันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ